เฮ้ยมาหวานโชว์คนโสดดีกว่าวันนี้ เก่งนะเนี่ยสอนเด็กฝรั่งไม่ง่าย คุณพี่หนูเพิ่งรู้ซึ้งเมื่อวานนี้ว่าสอนเด็กฝรั่งไม่ง่ายค่ะคุณพี่หนูจะร้องไห้ I love my job I love my job I love my job แต่ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง ๆ คุณพี่น้องมึนมากโอ๊ยหรือว่าพูดไม่ได้วะจนว่าเมื่อวานต้องได้โทรไปฟ้องแม่พี่ฮันเอาแม่แกก็บอกว่าเออต้องรับมืออย่างนี้นะนู่นนี่นั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนินบอกว่าเออปล่อยเขาไปอย่างที่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณพี่เราไม่สามารถมีวันที่แย่ๆได้ทั้งวันหรือว่าทุกวันเราก็จะมีวันที่ดีอยู่นั่นแหละแล้วเมื่อกี้เสียงท้องร้องเหรอแงดเออไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยเงินนะคะ อันไหนได้เงินก็ทำทำไปนะคะ สอนเด็กน้อยที่อยากเรียนกับสอนเด็กน้อยแบบที่โรงเรียนมันต่างกันนะคะ คุณพี่แบบเออนั่นแหละวันนี้ก็มาห่อข้าวเที่ยงให้พี่ฮันได้ทอดไก่ป๊อปนั่นแหละพี่ฮันติดใจเบเกิลนะคะ ขอกินเบเกิลกับครีมชีสอีก ช่วงต่อไปคนโสดกดข้ามนะคะ ขอสวีทหวานแหวววิดวิวกับสามีหน่อย แล้วตอนแรกว่าจะอบบิสกิตให้พี่ฮันด้วยนะคะ คุณพี่แต่ว่าไปเปิดใน feed เห็นอ่าอหย่างก็อันก้อนน้อยๆนะเออ mini corn dog mini corn dog ก็เลยได้เอามาใส่ air fry ง่ายดีอุ้ยทอดไก่เสร็จแล้วก็ห่อข้าวเหนียวฮ้อนๆให้พี่ฮันเนาะคุณพี่กินง่ายบ่ฝรั่งกินข้าวเหนียว